ใส่แล้วมันกระเทยมากเลยอ่ะ คือใส่แล้วมันกระเทยมาก ว่าแล้วดูผม ดูไม่ออกเลยว่าเพิ่งตื่นนะคะนะคะฉันพร้อมนะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ Sunday ก็จะมาใช้ unpack with me นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะ pack with me แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะคะ เพราะรีบมากเลยไม่มีเวลาถ่ายนะคะดิฉันก็เลยว่าจะมาถ่าย unpack with me ดีกว่าว่ามาเรียนสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันดิฉันเอาอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งไปดูกันเลยดีกว่า อย่าตกใจนะ เพราะว่าของเนี้ย อืม อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาดูกระเป๋าใบแรกเลยดีกว่า กระเป๋าใบแรกนะคะ เป็นเอ่อ carry on ใบนี้นะคะ ยี่สิบ นิ้วเนาะ ซึ่งกระเป๋าใบแรกเนี่ย อันนี้เป็นผ้าคลุมกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะใน Shopee เขาจะเรียกเขาจะเขาเขาเขียนว่าเป็นกระเป๋าจัดระเบียบกระเป๋าอีกที เออ ซึ่งมันเป็น item ที่เก๋นะ เพราะว่าเอาอันนี้ไปใส่แล้วเนี่ย ของมันก็จะเป็นบล็อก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 แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาเวลาของมันเป็นบล็อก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 แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือที่ว่างไง คือถ้าถ้าสมมติว่าเราเอาเสื้อผ้าวางไปเลยเนี่ย มันก็เราสามารถเอาไปแทรกในที่ว่างเล็กๆได้ใช่ไหมทำให้มันจัดได้เยอะขึ้น แต่ว่า แต่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นระเบียบกว่าไง ซึ่งมันก็ อืม มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะซึ่งนี้นะคะ ก็จะมีเท้าเนาะ ยังไม่ใส่นะคะ ดมได้ อืม อันนี้ อันนี้เหมือนใส่แล้วเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใส่นะคะ ก็จะมีเป็นกางเกง อันนี้ก็จะเป็นใส่เสื้อผ้าอีกหนึ่งอันนะคะ ซึ่งอันนี้ใหญ่มากเนาะ ก็มีเสื้อผ้า มาต่ออุปสรรคเยอะจริงนะคะ เมื่อกี้เมมเต็ม ใน carry on เนี่ยก็จะมีอ่าสายชาร์จโน้ตบุ๊ก ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีแค่นี้รวมกับน้ำหนักกระเป๋า เจ็ดกิโล เฮ้ยทำไมมันหนักจัง กระเป๋าใบนี้รวมกับของ เจ็ดกิโล กระเป๋าใบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าเป้อันนี้ค่ะ ASUS วสันเออคือข้างในเนี่ย ตอนแรกอะเป็นระเบียบกว่านี้นิดนึงนะ แต่ว่าพอเนาะผ่านมาหลายไฟเนี่ยทำให้เราค้นหาของต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างแรกเลยคืออันนี้จะเป็น passport holder นะคะ ที่ใส่พาสปอร์ตก็คือมันจะมีช่องตรงนี้นะ อันนี้ดิฉันซื้อใน Amazon น่าจะปีที่แล้วแหละ ดิฉันเห็นว่าเออถ้าเราถือพาสปอร์ตเฉยๆเนี้ยมันจะดูไม่เก๋แล้วก็มือดิฉันเนี่ยชอบเปียกไงแล้วกลัวว่าพาสปอร์ตมันจะยุ่ยตามนะคะเราก็เลยต้องซื้อมา มีแบงค์ยี่สิบอยู่ในนี้ด้วยนะคะ บัตรเบิดต่างๆเนาะ อันนี้เป็น boarding pass อันเก่านะคะ ที่เพิ่งมาเมื่อวานเนาะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ซึ่งข้างในเนี่ยมีกระเป๋าหมีนะคะ ที่ซื้อจากร้านอะไรเอ่ยกุชชี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ฐานะอย่างเราๆนะคะ ก็ต้องซื้อของใช้จากร้านโมชิโมชิเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาท หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ หูฟังต่างๆเยอะแยะมากมายอุ้ยมีเงินอีกแล้วยี่สิบบาท มีเงินอยู่ทุกแก่เลยนะคะ ปากแห้งมากเหมือนปากผี ต่อมาเป็นแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้ง The Leaf ธนาคารนะคะ จริงๆ อันนี้ยังไม่หมดนะ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อมา สอง ปีได้แหละ ไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยังดิฉันก็เลยซื้อมาใหม่เลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วก็ใช้ได้นานมากจริงๆนะคะเพราะแล้วดิฉันกลัวว่ามันจะหมดก็เลยซื้อมาทั้งสองอันเลย จริงๆมันก็ใช้ยังใช้ได้นะ แต่ว่าก็ซื้อมานะคะ เพราะว่าเรามาอยู่นานเนี่ยไม่อยากซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัย ที่ปิดปากเขาเรียกว่าแมสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังอีกหนึ่งอันเนาะนี้ เป็น surgical mask นะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยจะใส่อันนี้นะคะ เป็นชั้นในแล้วก็อันนี้เป็นชั้นนอกนะคะ จะทำให้ปกป้องได้ดีมากขึ้นมั้ง อันนี้คืออะไรวะ อันนี้เป็นยาดมนะคะ ยาดมที่หอมมาก หอมมากจริงๆเลยขอดมก่อน หอมอะ จริงๆยาดมอันนี้มันชื่อว่าน้ำมันยาตรานกอินทรีนะคะ ดิฉันชอบดมมาก แต่ว่าเพื่อนดิฉันที่ชื่อว่าคำแพงเนี่ย นางบอกว่ากลิ่นเนี่ยกลิ่นกลิ่นยาดมอันเนี้ยกินยาดมอย่างก็มันคือขี้ตะแหลกแขกแถบพะนาเอา แต่มันหอมมากจริงๆนะคะ น้ำมันยาตรานกอินทรีดิฉันซื้อนี่มาประมาณ ยี่สิบ อัน ก็จะเป็นแฟ้มเอกสารต่างๆ เนาะแอลขวดแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ดูราคายังไม่ออกเลย สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ เป็น ขวดแอลกอฮอล์ที่ ของยี่ห้อนายน้อยนะคะ อุ้ยชื่อเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ก็เอาไว้ฉีดเวลาอยู่บนเครื่องนะคะ อุ้ยแล้วก็อันนี้เป็นผ้าปิดตาของ Etihad Airways นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยแต่ว่า เราเอามาเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอเนาะเขียนว่า sleep tight นะคะ sleep tight นอนแบบแน่นๆ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายเลยก็คือ โน้ตบุ๊กของดิฉันนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางของดิฉันเองนะคะอุ้ยสิ่งที่ดิฉันขนมาก็คือ รองเท้าแตะนะคะ หน้าตานางก็จะเป็นประมาณนี้ หอมหอมจัง แล้วก็ แล้วนี่ก็คือเป็นหมวกเนาะของทางโรงเรียน Prep School ของดิฉันนะคะ Salisbury School Hi นะคะ แล้วก็อู้ girl การเตรียมตัวเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย มันควรที่จะมีแบบแสงสีอะไรที่มันโอเคเข้าท่าเนาะ เราก็ควรที่จะมี ถาดาขนมาจากเมืองไทยเลยค่ะ อันนี้เป็น Ring Ring Fill Light นะคะ เป็นไฟไลฟ์สดต่างๆต่างเอ่ยเนาะ คือดิฉันเคยดูราคาใน Amazon แล้วเนี่ย ไฟวงที่นี่ราคา มันจะขายแพงขนาดนั้น ก็เลยซื้อมาจากเมืองไทย แอลกอฮอล์ต่างๆมีหนึ่งสองอุ้ยฝาหลุดหนึ่งสอง
สามเป็นแอลกอฮอล์นะคะสาม สี่เนาะ ห้า หก
มีมีแอลกอฮอล์อยู่หกขวดนะฮะอันนี้ สำหรับ Delta Variant นะคะนางมาแล้ว ก็จะต้องเตรียมตัวให้รับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้เนาะโควิด สิบเก้า สิบเอยเนี่ยมันก็น่ากลัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น cornflakes นะคะ มีหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่นี่เลย ถึงทำไม วะอร่อยเลยไปคุณรีดมากเนาะ อู้ girl อันนี้ก็คือน้ำมันยาตรานกอินทรีนะคะยาเยอะมากนะคะดูสิ ดมได้แปดปีอีดอกทอง แล้วก็เจออะไรอีกหนอ ว้าวเราเจอสิ่งสิ่งนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเป็นปลาเป็นปลาร้าบอง เป็นปลาร้าบองออนไลน์นะคะ ใส่แมงดาด้วยเนาะอันนี้ปลาร้าบองมีปลาร้าบองออนไลน์นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเป็นปลาแห้งนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาแห้งอีกหนึ่งถุงอันนี้กุ้งแห้งนะคะท่านผู้ชม เยอะมากนะคะ รวมกันประมาณ สี่ห้าโล อู้ girl เรามาดูสิ่งสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือนี่ เป็นเอ่อมะนาวนะคะ ที่เพื่อนที่ชื่อว่านุกเนี่ยเขาเขียนให้ก่อนที่ดิฉันเนี่ยจะมาที่นี่นะคะ เป็น feel แบบว่ามีเหลียงส่งที่บ้านของดิฉันนะคะ แล้วบ้านนางอ่ะขายผักไงนึกออกปะแล้วไอ้พวกนี้ เขียนเขียนแบบคำพูดบนไว้บนมะนาว แล้วก็เป็น feel แบบ challenge ว่า หล่อนน่ะจะถือมะนาวไปจนถึงอเมริกาหรือเปล่า สรุปก็คือเอามะนาวมาถึงจนได้นะคะ แต่ว่าแอบเหลืองละ item ต่อมาที่ดิฉันควรและต้องเอามาเลยนี่ก็คือ นี่จ้า ที่ปิดปากเขาเรียกว่าแมสที่ปิดเรียกผ้าอนามัย
ที่ปิดปากเขาเรียกว่าแมส ที่ปิดแตดเรียกผ้าอนามัย จำไว้ให้ขึ้นใจอย่าเอาผ้าอนามัยมาใช้ปิดปาก เขาใช้ปิดแตด จำไว้
มันเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่า เผื่อมันมีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแปดล้านสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยมันเก่งเหลือเกินเนาะเราก็ควรที่จะเอามาต่อสู้กับนาง อันนี้เป็นแว่นที่ดิฉันเอามานะหนึ่งสองสาม สี่ คนมีแว่นเยอะขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าแว่นนี้ตัดมาใหม่และภูมิใจมากอีดอก เพราะว่าแว่นสวย อันนี้ดีกว่า girl สวยนะ ดู ถ่ายได้ อู้ใหญ่ กรอบดิ ครึ่งหน้า แล้วก็ในกระเป๋าใบนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีเสื้อผ้าอีกแล้วนะคะ ใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบที่ดิฉันโหลดมาเนาะ ของสิ่งแรกที่เห็นตรงหน้าเตะตามากก็คือ เสื้อตัวนี้เลยค่ะนะคะ ในกระเป๋าใบสุดท้ายเนาะ เป็นเสื้อที่ดิฉันรักมากนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อที่หนาและสวยและใหญ่แล้วแบบดูสิมันเป็นขนๆน่ะน่ารักเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่เอามาเพราะว่ามันไม่มีที่ว่างแล้ว เราก็เลยดันทุรังที่จะเอามานะคะ ก็ในที่สุดก็ได้เอามาเนาะ สิ่งต่อมานะคะ นั่นก็คือกระเป๋าใบนี้เนาะ สิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือ เจอแว่นอีกหนึ่งอัน ใส่แล้วมันกระเทยมากเลยอะ คือใส่แล้วมันกระเทยมาก คือดิฉันใส่แล้วแบบ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงนางงามทิฟฟานี่ แต่สวยนะ เอาดีๆ ตอนนี้เวียนหัวมันจะตายแล้ว เปลี่ยนแว่นบ่อยเกิน ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นะคะ อู้ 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 girl อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งแรกที่เห็นเลยเนี่ยก็คือยานะคะ อันนี้เป็นยา anti inflammatory and anti rheumatic นะคะ น่าจะเป็น feel แบบแก้ปวดปะ anti rheumatic เนาะ รูมาตอยรูมาติกนะคะ
ตัวนี้จะเป็นอ่าแก้ไข้แก้ไอแก้ปวดหัวน้ำมูกน้ำตาไหลนะคะไม่น่าจะแก้น้ำตาไหลได้หรอกอันนี้ก็เป็นพาราแล้วก็
Ooh girl this one อันนี้เป็นยาดมนะคะ ที่ดิฉันรักมากอีกหนึ่งยี่ห้อเนาะ จริงๆตรงนี้มียาดมหลายยี่ห้อมากที่เอามานะคะ นี่ก็จะเป็นยาดมโป๊ยเซียนเนาะแล้วก็มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มี มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ดิฉันรักมากเหมือนกันนั่นคือแบบนี้ มียาดมสามอันเลยนะคะ ว้าว ก็เอายาดมมาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อู้สิ่งที่อยู่ในกระเป๋านี้อีกหนึ่งอย่างก็คือโจงกระเบนลายไทยนะคะ เผื่อว่าเรามีโชว์ลีลาอลังการ Star Stage นะคะ หรือว่าเป็นเกมซ่าท้ากึ่งหรือว่าเป็นการแสดงโชว์มหาลัย Got Talent อะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆอ่ะหาหาชุดไทยผู้หญิง แต่ว่ามันไม่มีไซส์ดิฉันเลยนะคะ ก็ต้องทำใจแล้วแหละนะคะ ตอนมาเลยเนี่ยเป็นหมวดหมู่ของอาหารบ้างนะคะ สิ่งที่ดิฉันเอามาเนี่ยก็คือนี่ นี่คืออะไรนะคะ นี่คือปลาร้าบองค่ะคุณผู้ชมนะคะที่ฉันสั่งมาจาก Shopee แล้วก็เอามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่อยากแกะออกนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะเหม็นมาก และนี่ก็จะเป็นพวกเอ่อผงเครื่องปรุงต่างๆนะคะอันนี้เป็นต้มยำเนาะ อันนี้ก็เป็นต้มยำอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำเนาะ ก็เธออยากมันก็ต้องคู่กับของแซ่บ อันนี้เป็นน้ำยำ ต้มยำ ต้มยำ คนคนนึงมันจะกินต้มยำได้แค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นลาบน้ำตกก็เป็นของแซ่บอีกอยู่ดีนะคะกระเทย อันนี้ก็เป็นลาบน้ำตกอีกแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้ นี่สิ่งที่ดิฉันนำเสนอเลย น้ำจิ้มสุกี้ค่ะคุณผู้ชม เอาจริงนะฉันว่าอันเนี้ยใส่กับอะไรก็อร่อยอีดอก อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ตาอะไรเนี่ย น้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อตากีนะคะ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ตากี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 รุ่มบะ นี่นะคะก็เป็นเสื้อที่โฮซื้อให้เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น Polo Ralph Lauren นะคะ คือจะบอกว่าตอนที่ใส่เสื้อตัวนี้อีดอกเหมือนฉันเป็นผู้ดีเก่าอ่ะเหมือนฉันเป็น old money ที่มีที่ดินนิวยอร์กซิตี้มีคอนโดสูงเป็นร้อยชั้นอะไรเงี้ย คือใส่แล้วดูไม่ออกเลยว่ามีเงินในบัญชี ห้าสิบเก้า บาท เลิศคือมันเป็นเสื้อที่แบบนะคะ Oh girl เสื้อตัวนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ใช่เสื้อดิฉันนะคะ เป็นเสื้อของอาร์มนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวออร์แลนโดด้วยกัน แล้วแบบเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน คืออยู่กับเพื่อนหลายคนมากนะคะ เป็น feel แบบเช่าบ้านเนาะ แล้วทีนี้นางลืมเสื้อไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าพวกดิฉันต้องกลับไปที่ประเทศไทยอย่างเร่งด่วนและนางลืมเสื้อไว้ไง ฉันก็เลยอาสาเก็บเสื้อไว้กับตัวเอง แล้วนางก็บอกว่าให้ส่งเสื้อไปที่บ้านให้หน่อย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ส่งเลยค่ะดิฉัน อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ ไม่แน่ใจว่าเอาขึ้นมาได้ไหมเป็นรองเท้าที่ใหญ่มาก และเหม็นมากเลยค่ะ เชื่อยังว่าเอายาดมมาเยอะมาก ดูสิ เป็นร้อยอันมั้งอีดอก ดีใจมากที่ได้มานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ Unpack with me with Sunday คนนี้นี่เองนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณกระแสตอบรับจากคลิปเอ่อรีวิววีซ่าเนาะคลิปนี้เนาะวิวประมาณ หกเจ็ดร้อย กว่าแล้วอะซึ่งเราดีใจมากเกิดมาไม่เคยทำคลิปแล้ววิวเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูก็ใครที่ชอบอยากให้มีคลิปต่อไปอะไรยังไง request หรือ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะส่วนตัวดิฉันเนี่ยหลังจาก unpack แล้วก็ขอไปแพ็คต่อแล้วกันค่ะ bye ไปกินข้าวด้วยไม่กินข้าวเลยตื่นมาก็ถ่ายคลิปเลยนะเนี่ย ไปกินข้าวก่อน เจอกันใหม่ค่ะทุกคน